จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะ อันนี้ไม่มีธาตุน้ำเลยนะคะ แล้วก็เป็นลมเมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีแค่ดินลมไฟนะคะ เด่นๆนะก็จะมีเป็น ราศีพฤษภนะ Hierophant นะ Chariot คือกรกฎนะStrength คือสิงห์นะ Justice คือตุลนะคะอ๋อมีราศีเมษด้วยนะก็ไม่ได้ครบ12ราศีขาดธาตุน้ำแต่ว่าเด่นๆเนี่ย มีเป็นเมษนะ มีเป็นพฤษภนะ มีเป็นกรกฎ มีสิงห์นะแล้วก็มีตุลนั่นเองนะ คือธาตุน้ำไม่มีแต่โผล่กรกฎมาที่เป็นธาตุน้ำราศีเดียวนะนอกนั้นก็ครบเลยนะ จากหน้าไพ่นะคะ10เหรียญนะ เป็นครอบครัวกันมาก่อนหรือเปล่านะ หรือว่ามีความผูกพันรู้จักกันมานานนะ มีความเรียกว่าเป็นครอบครัวกันอยู่ด้วยก็ได้นะ10เหรียญนะ ถ้าทำธุรกิจก็คือเป็น ได้เต็มแม็กเลยนะ ขั้นต่ำ100,000ถึง10 ล้านนะ เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการอะไรก็ได้นะ หรือว่าทำงานเงินเดือนก็เงินเดือน เหยียดแสนนะ หรือถ้าเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือผูกพันนะ เป็นครอบครัวกันมาก่อนนะ แล้วก็คนนี้เป็นคน จากแดนไกลเป็นคนต่างชาติแน่นอนนะ ถ้าเป็นกรกฎนะ กรกฎคือคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางนะเซลล์โลจิสติก คนในเครื่องแบบแอร์สจวตแล้วก็เป็นไพ่สัญลักษณ์ของการเดินทาง คนที่ชอบเดินทางเป็นคนต่างชาติต่างแดนที่ต้องเดินทางบ่อยๆด้วยก็ได้นะ มีความเป็นคู่กันอยู่นะ คู่บุญคู่แต่งงานหรือว่าแต่งงานแล้วก็ได้นะ แสดงว่าคุณน่าจะมีคู่ต่างชาตินะที่จดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่านะ ที่เป็น Hierophant ก็คือคู่บุญคู่แต่งงานคู่ที่ถูกต้องตามกฎหมายจดทะเบียนนะ10เหรียญก็มีความเรียกว่ามั่นคงผูกพันรักกันมานานนะ ตรงนี้ก็ดูจะไม่มีอะไรนะ แต่มามี Hanged Man 10ไม้6ดาบนะ แสดงว่าในตอนนี้อาจจะ ห่างเหินกันไปหรือพักความสัมพันธ์เบรกความสัมพันธ์หรือเปล่านะ Hanged Man ห้อยหัวคือเหมือน มีเรื่องให้คิดยังไม่ได้เลิกนะ แต่ยังคำนึงถึงคุณอยู่ แล้วก็มีการ move on หันหลังไปนะ แต่ว่ายังอยู่ด้วยกันลงเรือลำเดียวกันไปนะ อาจจะแค่หันหลังให้กันชั่วคราวนะ move on นะ6ดาบ แต่เป็น move ที่แบบ move แล้วยังวนกลับมานะ เหมือน move on เป็นวงกลมนะ10ไม้นะ มีความเรียกว่าหนักเหนื่อยในความสัมพันธ์หรือว่า เขารู้สึกผูกพันนะคะ แล้วก็มีอะไรที่หนักภาระหนักอะไรก็ได้นะ หรือรักมากนะจนผูกพันมากรู้จักกันจากการทำงานนะ ถ้าเป็นไม้นะ แล้วก็ไม่ได้อยากจากคุณไปนะอาจจะด้วยเรื่องระยะทางก็เลยต้อง ห่างกันไป หรือมีปัญหาบางอย่างกันอยู่ว่าช่วงนี้ก็เลยเป็น Hanged Man กับ6ดาบนะทำให้มีเรื่องที่ค้างคากันอยู่ก็เลย move on ไปก่อน แต่ว่ายังถือว่าเป็นครอบครัวกันอยู่นะ มีการพายเรือ ยังลงเรือลำเดียวไปอยู่นะ ก็มีอะไรที่เขารู้สึกหนักอกหนักใจอยู่นะ7ดาบนะเขาแอบซ่อนปกปิดซ่อนเร้นหรือสิ่งที่เขาแอบคิดหรือแอบส่องอะไรคุณก็ได้นะ King of Wands เนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์เจ้าชู้นะแล้วมาขยายใต้ Emperor นี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ เป็นคนที่ชอบบงการในความสัมพันธ์ควบคุมนะ Love Bombing ก็ได้นะ แรก ๆ อาจจะทำให้คุณหลงนะ จนพอเชื่อง อย่าเรียกว่าเชื่อง <laughs> ต้องบอกว่าคุณเชื่อใจเนี่ยเขาก็จะเริ่ม ควบคุมนะคะไม่ให้คุณทำอะไรที่แบบ คือชอบให้อยู่ในโอวาทนะถ้าราศีเมษนะก็เป็นสัญลักษณ์ของ คนต่างชาติด้วยนะพวกมีอีโก้เย่อหยิ่งจองหองผู้บริหาร CEO MD เจ้าของธุรกิจอะไรได้หมดนะวางมาดเก๊กนะแต่ว่าเวลามีอะไรเนี่ยไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะแล้วก็ชอบบงการอยากอยู่เหนือนะควบคุมความสัมพันธ์นะเขาคิดว่าเขาเป็นเจ้าของชีวิตเจ้าของตัวคุณด้วยเลยนะถึงขนาดนั้นนะคะไอตัวไพ่นี้นะ เพราะว่าอีโก้จัดนะแล้วก็หกไม้นี่ก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะหกไม้ก็แสดงถึงความชอบเอาชนะนะมีอีโก้อยู่แต่ว่าทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จนะ Justice เขาคิดที่จะตัดสินใจทำบางอย่างนะจะ ให้ความยุติธรรมหรือชัดเจนหรือจะ มีอะไรที่เขาจะตัดสินกับคุณแล้วนะอาจจะเป็นคู่ที่เหนื่อยด้วยนะถ้า Strength เป็นคู่แตกต่างอายุเชื้อชาตินะแล้วก็ ตรงนี้นะผู้หญิงอาจจะโตกว่าผู้ชายนะโดยปกติไพ่ Strength นะคุณอาจจะออกเป็นแนวดุดุด้วยนะมันก็เลยทำให้ไปด้วยกันแล้วเหนื่อยนะคนหนึ่งชอบบงการคนหนึ่งก็ เป็นคนตรงเป็นคนค่อนข้างเข้มแข็งนะคะเป็นสาว strong ประมาณนั้นนะทำให้ อาจจะมีความ ทุลักทุเลแล้วก็ถึงกับพายเรือหนีแล้วก็ต่างคนต่างเรียกว่าเหมือนคนประเภทเดียวกันพอมาเจอกันก็เลยต้องงัดข้อเป็นธรรมดา Justice นะเขาเองเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ของเขาในตอนนี้นะคะ หรือถ้าอยากเอาชนะกันถ้ามีประเด็นอะไรรุนแรงนี่ก็อาจจะถึงขั้นไป คดีฟ้องหย่านะคะกันเลยก็ได้นะแต่ว่าชัยชนะนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นของใครนะมีการเอาชนะกันอยู่นะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ